อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยทีมเรานะครับมีคนกด carry เนี่ยถึง ห้า ตัวเลยนะครับใช่ครับทุกคนเห็นไม่ผิดหรอกครับ carry ถึง ห้า ตัวเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับจริงๆเราก็กดเล่นกันมา ห้า คนนั่นแหละฮะเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่ว่าเราเนี่ยกดตีห้าคนมาแล้วมันชนะแบบรัวจัดเลยครับแล้วก็มีไอเดียหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของผมฮะก็คือเพื่อนๆเราลองมาเล่น carry ห้า ตัวกันไหมเพื่อเพิ่มความน่าตื่นเต้นกันสักนิดสักหน่อยหลังจากนั้นครับเพื่อนผมก็เห็นพ้องต้องใจกันเลยครับว่าเออก็ลองดูสิมันน่าจะสนุกดีนะ carry ถึง ห้า ตัวนะครับมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เนี่ยขึ้นมานั่นเองนะฮะเอาละครับหลังจากเริ่มเกมมานะครับเราก็แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ตานี้เนี่ยฟีนิกซ์นะครับจะเป็นคนเข้าป่านะครับและผมเนี่ยจะไปเป็น offlane แทนนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยเล่น offlane ค่อนข้างบ่อยนะผมก็เลยไป offlane เลยดีกว่านะครับแล้วปล่อยให้เทโอนัสกับไวโอเลตลูก จี เอ็ม ของเราไปคู่กันข้างล่างนะครับและตานี้ครับคนที่ออกหินลมเนี่ยก็คือเป็นไวโอเลตนะครับเป็นคนที่พี่ใหญ่ที่สุดของเราในทีมครั้งนี้นะครับนั่นนะครับถ้าตานี้เนี่ยเราเล่น offlane นะครับเจอกับเรียวมะซะด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยเชิงมันค่อนข้างที่จะหนาอยู่พอสมควรนะครับใน creep wave แรกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับด้วยความที่เราสู้เรียวมะค่อนข้างที่จะยากนะครับผมก็เลยพยายามที่จะเคลียร์ creep ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็รอเรามีของ late game เนี่ยน่าจะพอที่จะสู้เรียวมะได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราปาหอกโดนนะนะมาครับมาที่ creep wave ที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็มาเคลียร์ creep ยันในป้อมเลยนะครับเพราะว่าเราออกไปเยอะมากไม่ได้นะครับแล้วนี่ฮะถอยเยอะไปหน่อยครับตรงนี้เนี่ยเสียเลือดฟรีไปเลยนะครับมาครับดูที่ช็อตนี้ครับผมปา skill หนึ่งไปโดนหน้าเรียวมะครับเลยได้เดินไปตีตอดเรียวมะเนี่ยได้ไปครึ่งหลอดนะครับตรงช็อตนี้และเอาละครับตอนนี้เนี่ยทีมเราได้เปิด first blood แล้วนะครับและตรงนี้เนี่ยเหมือนเรียวมะฝั่งนู้นนะครับจะ skill ใส่เราไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับผมไปไปมาๆช็อตนี้นี่เรียวมะนี่เกือบตายเลยนะครับและตรงนี้ครับไฮยาเตะเราพยายามที่จะมาช่วยเล่นต่อนะครับเพื่อที่จะปิดสกอร์เรียวมะตัวนี้ให้ได้นะครับแต่หารู้ไหมครับก็มีสกัดเนี่ยอ้อมเนียนมาข้างหลังอีกหนึ่งตัวครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็ยืนดูเชิงอยู่นะครับว่าสกัดพี่แกเนี่ยจะเข้ามาไม้ไหนนะครับและสรุปแล้วพี่แกก็เดินโด่งๆเข้ามาแบบนี้เลยครับตรงนี้ผมก็พยายามที่จะยืนตีพี่แกไปนะครับแต่ดูท่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับสกัดมันตีทั้ง damage กายภาพทั้ง damage เวทนะครับเลยต้องจำใจ flicker ออกมาก่อนครับและช็อตนี้ครับสกัดครับไม่รู้ว่าโดนอะไรนะสงสัยไฮยาเตะใน true damage จะแรงเกินนะครับได้สกัดมาอีกหนึ่งตัวฮะเปิดมาสองนาทีกว่าเชิงค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับต้นเกมมาครับหลังจากกลับไปเติมเลือดก็กลับมาที่เลนของเราต่อครับตอนนี้ฟินิกกับไฮยาเตะเราช่วยก็รุมตีมังกรม่วงอยู่นะครับแล้วผมปาหอกไปอัดหน้าเรียวมะโดนแบบฟลุกๆครับผมช็อตนี้นี่พี่แกเนี่ยเสียทรงเลยนะครับโดนรุม damage แบบนี้ครับผมตายไปอีกหนึ่งตัวครับ เอาแล้วฟินิกซ์กูโดนอะไรตายวะน่ะ ท่านแน่เหมือนจะยังไม่จบนะครับเหมือนจะมีคนมาสานต่อแก้แค้นให้กับเรียวมะนะครับพี่สกัดครับผมตรงช็อตนี้เนี่ยไฮยาเตะเรามี buff แดงนะครับยืนตีหนืดเดินไม่ออกแบบนี้เลยฮะ
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่โอ้ย
มาครับกลับมาการเล่นของเราต่อครับเจอกับพี่เรียวมะต่อเหมือนเดิมครับตรงช็อตนี้ครับพี่เรียวมะเนี่ยทำการ dash มาแล้วก็ skill ใส่ผมโดนค่อนข้างที่จะแม่นอยู่เหมือนกันนะผมก็ค่อนข้างที่จะเจ็บหนักมากครับไฮยาเตะพยายามที่จะวิ่งมาช่วยผมนะครับแล้วก็เหมือนจะเล่นลึกเยอะไปหน่อยนะครับเลยลงไปนอนจุบดินตรงนั้นอีกหนึ่งตัวครับและดูเหมือนตรงนี้นะครับพี่แกเนี่ยจะไม่จบนะครับพี่แกพยายามที่จะเล่นข้างบนเนี่ยกันต่อนะครับผมก็เป็น carry กระต่ายตัวน้อยๆที่พยายามที่จะกันป้อมอย่างสุดชีวิตครับและสุดท้ายก็โดน เรือมะสับ flicker ตุยอีกหนึ่งตัวครับผมเอาละทรงเริ่มจะมีกลิ่นตุๆแล้วนะครับเสียป้อมบนด้วยครับช็อตนี้มาครับได้เวลารวมพลังแก๊งปาหิน carry ห้าตัวครับมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเรายืนรวมหมาหมู่กันแบบนี้นะครับต่างคนต่างปล่อย skill ใส่แบบระยะไกลครับฝั่งตรงข้ามนี่ต้องมีกรีดร้องกันบ้างแหละครับและไอเรียวมะช็อตนี้ครับเหมือนจะห้าวไปหน่อยนะครับผมพอเห็นว่าทีมเรามีแต่ตัวบางๆนี่คือกล้าเล่นจัดครับผมบางจริงนะครับแต่ damage แรงทุกตัวนะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราบวกกันอยู่ที่เลนกลางเป็นหลักนะครับผมก็แยกมาทำเลนหน่อยนะด้วยความที่เราเนี่ยเหมือนเล่น offlane จนเข้าไปในสายเลือดแล้วผมก็ชอบที่จะมาแยกทำเลนอยู่เหมือนกันนะยืนตี creep ทำเลนไปให้มันสูงๆเข้าไว้ก่อนครับนั่นแหละครับในขณะที่ผมกำลังยืนวนอยู่แถวๆเลนล่างเนี่ยก็มีวอลหานะครับพี่แกเนี่ยเดินมาตรงนี้ครับเราก็มั่นใจ skill หนึ่งของเราซะด้วยสิผมก็เลยปาออกไปดักแบบนี้เลยครับ เต็มหัว แถมป้อมให้ด้วยครับหนึ่งป้อม โคตรคุ้ม ตอนนี้นะครับทีมเราเนี่ยเน้นเดินด้วยกันเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าแยกไปคนเดียวเนี่ยมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเดินติดกันเกินเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับก็ต้องดูดูระยะนิดนึงนะครับอย่างตรงช็อตนี้นะครับเพื่อนเราได้ยืนติดกันประมาณสี่ตัวห้าตัวสกัดวิ่งเข้าไปทุบแบบนี้ครับผมเรียกได้ว่าวงแตกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมยังได้ตีฟรีอยู่นะครับก็เลยยังสามารถที่จะพอที่จะเก็บบางตัวไปได้บ้างนะครับและช็อตนี้เนี่ยเรวะมันกระโดดมานะครับผมเห็นว่าเพื่อนเรากับผมเนี่ยเลือดน้อยอยู่นะครับก็เลยเข้ามาเล่นสุดมาตรงนี้ผมก็พยายามที่จะตีสวนอยู่นะครับเรวมะนี่โดนผมตีฟรีจัดเลยครับ
ไปคุยกับลากมะม่วง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มาครับตอนนี้เนี่ยทีมตรงข้ามนะครับพยายามที่จะตีเลนกลางเรานะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ dark ไปด้วยนะครับทีมเราเนี่ยเลยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะโซนให้ได้ด้วยนะครับและตอนนี้ครับไวโอเลตของเราครับตัวที่มีเลือดเยอะที่สุดณตอนนี้นะครับไปก่อนเลยครับหนึ่งตัวช็อตนี้เนี่ยผมเปิดปาหอกไปก่อนนะครับและโดนหัวอลิสเข้าไปเต็มๆครับได้อลิสมาก่อนหนึ่งตัวครับแต่ว่าก็แลกไปกับเพื่อนอีกสองตัวครับบอกเลยว่าไม่คุ้มเลยนะฮะสถานการณ์นี้ค่อนข้างที่จะเริ่มย่ำแย่แล้วนะครับและตอนนี้เนี่ย creep ก็เข้าเลนกลางแล้วนะครับมีแวนการ์ดเนี่ยมาหนึ่งตัวนะครับแวนการ์ดในเลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะนะผมเลยเคลียร์ยากแบบสุดๆเลยนะครับตรงนี้แวนก็ตีฟรีแล้วก็ได้ป้อมกลางเราไปหนึ่งป้อมครับแต่ผมก็ยังคงออยู่แถวๆนี้นะครับเผื่อแวนเนี่ยมันจะแหลมนะครับผมพยายามพึ่งจากการใช้ skill หนึ่งเนี่ยปาใส่นะครับผมแล้วช็อตนี้ครับก็โดนหัวแวนไปเต็มๆครับเลยได้แวนมาอีกหนึ่งตัวครับและยังดีนะครับช็อตนี้เนี่ย creep บนกับ creep ล่างเราเนี่ยเลนค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับเลยพอที่จะถูๆไถๆยื้อไปได้อีกหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยผมพยายามที่จะตี buff ฟ้านะครับแล้วมีเรียวมาเนี่ยกระโดด flicker เข้ามาเลยครับตรงนี้เนี่ยพี่แกมั่นใจจัดเลยครับตอนนี้เนี่ยเหมือนพี่แกจะ skill หมดแล้วนะครับแล้วเราก็ได้เปรียบเรื่องระยะการโจมตีที่ไกลกว่าครับเราเลยได้เรียวมามาอีกหนึ่งตัวครับช็อตนี้ผมพยายามที่จะดันเลนบนต่อนะครับให้ creep เนี่ยมันสูงๆเข้าไว้นะครับเราจะได้ไม่โดนกดดันหนักครับตอนนี้ผมกำลังจะใส่เดี่ยวกับสกัดนะครับเพราะผมคิดว่าผมน่าจะพอสู้สกัดได้นะครับตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพิวอยู่นะสกัดมันไม่น่าจะตามเราทันขนาดนั้นนะครับผมก็เลยกะตั้งใจว่าจะใส่สุดกับสกัดเลยครับตอนนี้เนี่ยสกัดเนี่ยเปิด skill หนึ่งมาหาเราแล้วนะครับซึ่งสกัดก็จะไม่มี skill ที่จะสามารถที่จะเข้าหาเราได้เลยครับผมเลยพยายามที่จะใส่ skill ใส่สกัดให้หมดเลยนะครับเพื่อหวังที่จะเอาชีวิตมันมานะครับแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะมีเพื่อนของสกัดเนี่ยมาวิ่งรับกันถึงสองคนเลยครับผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยต้อง จำใจถอยออกมาก่อนครับแล้วก็เสีย flicker ฟรีไปเลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับทีมของเรานะครับโยกไปตีมังกรกับ Dark เนี่ยได้มาสองตัวเลยนะครับทีมเรานะครับเลยพยายามที่จะขึ้นบ้านศัตรูเพื่อที่จะหวังจบในตาตานี้นะครับตอนนี้ครับฟินิกซ์เรานะครับเดินค่อนข้างที่จะแหลมอยู่นะครับเลยโดนเก็บไปก่อนเลยครับหนึ่งตัวตอนนี้เนี่ยผมตั้งใจแล้วก็โฟกัสไปที่แวนโดยเฉพาะเลยนะครับผมคิดว่าถ้าเกิด carry ฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยทีมเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเลยครับ
ได้เวลาเก็บตังค์
โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราได้วอลไฮไปแล้วนะครับเราก็พยายามที่จะขึ้นเลนกลางต่อเลยครับแต่ดูเหมือนว่า creep เราเนี่ยมันจะมีน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่กันเยอะนะครับเทลเราเนี่ยไปก่อนเลยครับหนึ่งตัวตรงนี้เห็นท่าไม่ดีครับเลยต้องถอยออกมาก่อนครับแต่ creep เราเนี่ยยังคงที่จะสูงอยู่นะครับทั้งเลนกลางเลนล่างก็เลนบนนะครับตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วง late game อย่างเต็มตัวแล้วนะครับมีดาสิบห้าเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็มายืนซุ่มอยู่ตรงนี้ดูเชิงหน่อยนะครับแล้วมีคนเนี่ยเดินผ่านเรามาตรงนี้ครับผมก็กะว่าจะยังไม่ได้ใส่สุดอะไรนะด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันอยู่กันเยอะนะครับเลยถอยออกมาก่อนดีกว่าครับช็อตนี้นั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นัดมารวมกลางกันอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อหวังว่าจะจบบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ
Defeated. Double kill. An ally has been defeated. Onslaught. Double kill. Your team has destroyed a tower.
โอเคครับทุกคนจบเกมครับตอนนี้เนี่ยเราก็กะมาโยนกันเต็มที่เหมือนกันนะเลือกตัวกันแบบนี้เนี่ยครับแต่มันก็ยังดันที่จะชนะมาได้อีกนะครับตานี้ครับนั่นแหละครับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ